ครับ สำหรับท่านที่จะมาเที่ยวที่วัดป่า ภูผาสูงนะครับ ตรงนี้จะต้องเราต้องถอดรองเท้ากันก่อนนะครับ เก็บไว้ตรงนี้แล้วก็ล้างมือ นะครับ อ่างล้างมือล้างเท้า นะครับ เพื่อชำระร่างกาย ให้สะอาดนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปไหว้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านใน
พระบรมพระบรมสารีริกธาตุหรือพระพระธาตุของพระอรหันตเจ้าพระอรหันตสาวกนะคะ
ครับผมว่า
พระอรหันตสาวก
คงได้ยินนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทอดเข้าไปข้างด้านในเรื่อยๆอันนี้เราจะต้องมา ท่องศีลคำขอศีลตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็จะเดินเข้าไปด้านใน จะเป็นอุโมงค์เดินเข้าไปด้านในนะครับ
ค่ะเดี๋ยวถอดรองเท้าไว้ด้านข้างเลยนะคะสำหรับผู้ที่จะเข้าไปไหว้
เข้ามาข้างในนี่รู้สึกร่มเย็นครับ เย็นเย็น
ที่ชั้นนะคะ
เย็นสดชื่น เราเดินทางจากสระแก้วมาถึงนี่ก็ โอ้ก็ตั้งแต่เช้าแล้วครับ ก็หลายชั่วโมงแล้ว ก็แวะมาเรื่อย อันนี้น่าจะเป็น รูปพระเกจิอาจารย์นี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นหลวงตามหาบัว นี่แหละเป็นรูปของพระเกจิอาจารย์ที่ในประเทศเรา
จะเลยค่ะล้างมือล้างเท้าแล้วขอศีลแปดตรงนี้เลยนะคะขอศีลแปด
ครับแล้วผมจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ทีนี้เราจะเดินขึ้นไปที่ ด้านบนเพื่อไป กราบไหว้สารีริกธาตุ เพื่อขอศีลขอพร ซึ่งหลังจากล้างมือล้างเท้ามาแล้ว เราก็จะเดินเข้ามาตาม เส้นทางนะครับ ตอนนี้จะเป็นแม่ชีซึ่ง ให้ลูกศิษย์หรือท่านที่มาชม ได้มากราบไหว้สักการะบูชากัน ก็มีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกัน วันนี้ผมเพิ่งเซิร์ชเจอเมื่อไม่นานไม่เอง ครับ แล้วก็มา เข้ามาทาง วังน้ำเขียวนะครับ แล้วก็ตัดเส้นทางเข้ามาทาง เขื่อนลำพะเพิง แล้วก็มาถึงที่นี่ เอาตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้ว ร่มรื่นมาก เดี๋ยวถ่ายมั้ง ครับก็จะ มีพระ เป็นพระพุทธจารย์โตมีลักษณะเป็นเป็นเกจิอาจารย์นะครับ ซึ่งอยู่รอบๆ เข้ามาแล้วรู้สึกว่า มีความสุขครับ โอเคนะครับ